ตู้กดชาผลไม้ใหม่สุดๆจากเซเว่นซีเล็คเซเว่นนี่เขามีอะไรใหม่ๆมาตลอดเลยจริงๆ วันนี้แอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับตู้กดชาผลไม้นี่ตู้นี้เลยมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะ
นี่ เขา
แล้ววิธีทำก็ง่ายมาก ตามนี้เลยแก้วกดน้ำแข็งแล้วก็เอาแก้วใส่ไปในตู้ปิดให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกชาผลไม้ที่ชอบ
หยิบ กด แล้ว
ความเลิศของเขาอยู่ตรงที่เราสามารถเลือกความหวานเองได้ด้วยนะวันนี้หวานน้อยหรือพรุ่งนี้หวานร้อยเลยก็ได้
วัน เพียง
แค่นี้เองง่ายๆ ก็ได้ชาผลไม้สุดอร่อยแล้วอย่าลืมคนๆก่อนดื่มด้วยนะวันนี้เรามาเล่นอะไรสนุกๆกันไหมจะลองกดชาผลไม้มา
อ้อ เดี๋ยว แอด
4 เมนูนะ แล้วก็วางสลับๆกันลิ้นสัมผัสและการรับกลิ่นของแอดพลาดแน่นอนเริ่มกันที่แก้วแรกพีชแบบตะโกนชาอูหลงพีชแน่ๆหูยอร่อยอะความหวานที่เลือกเองได้นะชอบมากด้วยแก้วที่
ด้วย ไม่ มา พีช ชา หู ความ ต่อ
2 ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าสตรอเบอรี่ชัวร์เตะจมูกมาตั้งแต่เปิดฝา
แค่ ส กลิ่น
อร่อยสดชื่นสุดๆ ส่วนแก้วที่ 3 เนี่ย ชาอูหลงสตรอเบอรี่พีชและลิ้นจี่3ผลไม้ไปเลยความหอมของแต่ละผลไม้เนี่ยเด้งขึ้นมาครบแบบนี้เลยแก้วเนี่ยแอดเลือกความหวาน
แล้ว แก้ว
25%นะก็อร่อยครบรสมากๆความลงตัวที่พอดีจริงๆแก้วที่4นะลิ้นจี่ลิ้นจี่โอ้ยหอมฉ่ำอะไรขนาดนี้อ่ะอร่อยฟินมากความชาอูหลงกับลิ้นจี่นี่คือเลิศนี่เป็นไงล่ะแอดทายถูกทุกแก้วเลยพอถึงสีเขาจะคล้ายกันทุกแก้วแต่ว่ารสชาติความหอมของผลไม้แต่ละอย่างโดดเด่นเด่นแบบรู้เลยว่ากินอะไรอยู่ว่าจะเลือกผลไม้ไหนก็จะได้ชาอูหลงผลไม้ที่อร่อยทุกแก้วสดชื่นจริงๆสนุกกับทุกคนแปลกใหม่แอดชอบมากแล้วตอนนี้เขามีแค่3สาขาเท่านั้นนะ
เป็น ส่วน หู ความ นี่ เพราะ ไม่ว่า สนุก แล้ว
ตามนี้เลยอยู่ใกล้สาขาไหนรีบไปลองกันเลยนะใครที่ลองแล้วบ้างลองรสชาติอะไรมาคอมเมนต์บอกกันหน่อย
ใคร ส่วน